สวัสดีครับช่วงบ่ายเย็นๆนะครับ
ชะตาของยาน Opportunity อยู่ในมือคนบังคับแล้ว
อันนี้เรามาเปลี่ยน
เจ้าหน้าที่ เจ พี แอล จึงหยิบมือที่บังคับยาน
หน้าจอกันนะครับเป็น
โดยแปลคำสั่งของนักวิทยาศาสตร์
vivo นะครับ vivo
ให้เป็นคำสั่งที่หุ่นยนต์เข้าใจ
วาย สิบสอง นะครับ ลกนิดนึงครับ
พวกเขาคลุกคลีกับสภาพแวดล้อมจำลองบนดาวอังคาร
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเมื่อวานนะครับ ตามไปเมื่อวานไม่ได้ถ่ายนะครับเมื่อวาน
ที่สร้างจากกล้องของยานสำรวจ ความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือความรู้สึก
อันนี้ครับ
เหมือนเรา
อันนี้คือ
อยู่ตรงนั้นจริงๆ
ยกชิปนะครับตัวนี้
ถ้าคุณยืนอยู่ตรงนั้นบนดาวอังคารนี่คือสิ่งที่คุณจะได้เห็น
เมื่อวาน
เราตั้งใจสร้างยานให้มีความสามารถคล้ายกับมนุษย์
ไม่ได้ถ่ายเครื่องนี้เพราะว่าเราไปถ่ายเครื่องปรินเตอร์กันนะครับ
มีส่วนสูงพอๆกับคน
เออตัวนี้จะงานยากกว่าปรินเตอร์แต่ไม่ได้ถ่ายครับ
การมองเห็นเหมือนคนปกติ และพัฒนาให้การสัมผัสเกือบเสมือนจริง
วันนี้ก็มาดูที่การเปลี่ยนหน้าจอตัวนี้ครับ
ว่าบนดาวอังคารเป็นยังไง
ตัวนี้เรา test จอไปแล้วนะครับ
เราไม่ได้ทำงานกับหุ่นยนต์บังคับวิทยุอีกแล้ว แต่เราอยู่ในนั้นด้วยเลย เหมือนเราอยู่ตรงนั้นบนดาวอังคาร สัญญาณวิทยุจากโลกถึงดาวอังคารใช้เวลานานถึง ยี่สิบ นาที พวกเขาจึงเคลื่อนยานทันทีไม่ได้ เราโปรแกรมสั่งยานนะครับ ไม่ใช่คันบังคับ แบบว่าเอาละไปข้างหน้า สิบ เมตรนะ หัน ห้าองศาเอ่อตรวจสอบอุปสรรค
ใช้สำหรับจดจำเป็นอ่ะ
วัดระยะทาง พวกเขาไม่รู้ว่าการบังคับยานเป็นอย่างไร จนกว่าจะมีรูปส่งมาวันถัดไป
นะครับตัวนี้ทดสอบจอแล้วนะครับใช้ได้ผ่านแล้วนะครับ
ยานจะปลอดภัยหรือเปล่าขึ้นอยู่กับพวกเขาทำงานได้ดีไหม คนที่ถ่ายภาพด้วยกล้องแพนแคมไม่ได้เป็นคนบังคับยานให้ตกหน้าผา
แค่ ลืมถ่ายนะครับ
หรือตึกถล่มเนินทราย คนบังคับยานเป็นคนครับ
แต่ตัวนี้เคยจะมีปัญหาเรื่อง
คนบังคับยานเนี่ยแหละเครียดที่สุดนะคะทุกวันว่ายานจะเป็นยังไง
หน่วยความจำเต็มนะครับ
มันประมาณว่าฉันเป็นคนส่งคำสั่ง
เพราะว่าลูกค้าใช้งาน มาเต็ม steam เลยครับ
ให้ยานเคลื่อนที่ไปโน่นมานี่แล้วถ้าเกิดผิดพลาดฉันต้องรับเต็มๆ
ยานสปิริตกระเสือกกระสนถึง แปดสัปดาห์เพื่อข้ามเขตลาวาไปถึงปลายเนินโคลัมเบีย
เดี๋ยวเราจะมาใส่กาวกันนะครับตัวนี้ ไม่ได้ถ่ายตอนแกะกับตอนทดสอบจอนะครับ
บนนั้นอาจมีอะไรดีคุ้มค่าเหนื่อยแต่การไปให้ถึงนับเป็นความท้าทายอย่างยิ่ง
แต่ก็ เดี๋ยวพอทันอยู่นะครับถ่ายตอนใส่กาวจอแล้วกัน
แผงโซลาร์เซลล์ของยานสปิริตซึ่งเป็นแหล่งพลังงานเดียว มีฝุ่นเกาะหนา จึงผลิตพลังงานได้ครึ่งเดียวของที่ผลิต และมันใกล้จะต้องเผชิญกับฤดูหนาวครั้งแรกบนดาวอังคาร
จอตัวนี้จะเป็น
เราไม่คาดคิดว่ามันจะรอดจนถึงฤดูหนาว
สามเอนะครับ การการันตีว่าไม่ใช่แท้ครับแต่สามเอ
เรามาถึงปลายเนินโคลัมเบียในวันที่
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบหก ทั้งที่ภารกิจกำหนดไว้ เก้าสิบ วัน ฤดูกาลเปลี่ยนไป
คุณภาพเทียบเท่าของแท้ครับตัวนี้
ยานสปิริตอยู่ซีกใต้ของดาวอังคาร ซึ่งนั่นหมายถึงช่วงฤดูหนาว ดวงอาทิตย์จะลอยต่ำทางท้องฟ้าทิศเหนือ และจะยิ่งต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ
ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับในช่อง YouTube นะครับ
ยิ่งต่ำลงเท่าไหร่พลังงานที่จะได้จากแผงโซลาร์เซลล์ยิ่งลดลง ลด ลง ลดลง
Best Work แล้วก็ Phone and Com นะครับ
ถ้าเรา ไม่ทำอะไรสักอย่าง ถ้าไม่ดี
ถ้าว่างก็จะถ่ายทำ
ก็ต้องเอียงแผงโซลาร์เซลล์เข้าหาดวงอาทิตย์เพื่อรับพลังงาน
เอ่อ สาระดีๆการทำงานดีๆแนะนำการใช้งานนะครับ
แต่เราไม่ได้ ทางเดียวที่เราจะเอียงรับแสงคือต้องเอียงยานทั้งลำ
บางทีช่วงนี้มันไม่ว่างนะครับงานเยอะก็ลืมถ่ายไปบ้างนะครับ
เข้าหาดวงอาทิตย์แต่ข้อได้เปรียบก็คือ
พอนึกได้ก็กลับมาถ่ายให้อย่างนี้นะครับ
พอเรามาถึงเนิน
อันนี้ก็เป็นใบเลื่อยนะครับ
ถ้าทำให้แผงโซลาร์เซลล์เอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ตลอดได้แล้วก็ยานสปิริตอาจรอดพ้นฤดูหนาวได้และปีนขึ้นเนินได้ด้วยเช่นกัน
แต่ยกใช้งานเองครับ ไม่ ใช้ขูดกาวนะเวลากาวที่ติด body มาแล้วเอาออกยากนะครับ
พวกเขาต้องอดทนอีกอย่างน้อยหกเดือน
ตัวนี้ช่วยได้ครับ
ดาวอังคารใช้เวลาสองปีของโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ฤดูหนาวบนดาวอังคารจึงมาเป็นสองเท่า
ใช้ดีครับตัวนี้ใช้ดี ออกแบบใช้งานเอง
แต่ตอนนี้มีโอกาสแล้ว
ตอนนี้เราเริ่มตระหนักแล้วว่าเราอาจมีเวลาสำรวจที่นี่นานกว่าที่คิดครับ
ยาน Opportunity ใช้ช่วงฤดูหนาวแรกบนดาวอังคารรับแสงบนทางลาดในหลุม Endurance หินตัวอย่างที่อยู่ตามทางลาดบอกเล่าเรื่องราวอันยาวนานของน้ำที่เมริดิอานี น้ำที่เค็มและเป็นกรดนองท่วมพื้นมานานเป็นหมื่นๆปีหรืออาจเป็นล้านล้านปี
นะครับมาใส่กาวมันนะครับ ที่ใส่กาวก็ไม่ยากนะครับแต่อย่าไปใส่ให้เยอะจนเกินเหตุนะครับ
เมื่อเข้าฤดูร้อนก็ได้เวลาเดินหน้าหาสิ่งใหม่
เห็นบางช่างใส่มาเป็นจุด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  บางช่างใส่เงี้ยจุด
แต่ทางจากหลุม Endurance
จุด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 ไว้อย่างเงี้ยครับ
สู่จุดหมายใหม่ช่างไกลเหลือตัว
จุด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 เป็นแค่ใส่เป็นจุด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 มา
เป้าหมายที่ชัดที่สุดอยู่ห่างไปหกกิโลเมตรหรือเกือบสี่ไมล์ไปทางใต้
แล้วก็เอาไป ลงตาม บอดี้ด้านหลังจอเนี่ยครับ อย่างเงี้ยผมไม่แนะนำนะครับ
มีหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ชื่อหลุมวิกตอเรีย
ใส่กาวเราควรจะใส่ให้ยาวไปอย่างนี้เลย
ซึ่งเล็กกว่าหลุม Endurance เป็นโอกาสที่จะได้ศึกษาอดีตยุคก่อนก่อนหน้านั้น
เต็มแผงไปเลยครับ แต่ก็ไม่ให้ไม่ให้เยิ้มจนเกินไปครับบางคนใส่เยิ้มจนไหลขอบอาบไปเลยครับ
เราคิดว่าว้าวจะไปถึงไหมเนี่ย ลงใต้ไปหกกิโลเมตร อย่าลืมว่านั่นมันหกเท่าของสมรรถนะยานที่ออกแบบไว้นะครับ
ถามว่าดีไหมมันก็มีมันไม่มีปัญหาแล้วครับ แต่ว่ามันเลอะ
แต่เส้นทางดูไม่ยากเย็นนักพวกเขาจึงตัดสินใจเดินหน้า
นะครับ
ออกเดินทางไปหลุมวิกตอเรีย
ถ้าใส่จนเยิ้มอย่างนี้นะมันเลอะครับ
ยานสปิริต ปีนขึ้นเนินโคลัมเบียมาหกเดือนแล้ว
นะครับใส่กาวใส่แค่นี้พอครับเนี่ย
รอดจากฤดูหนาวแรกโดยเอียงแผงโซลาร์เซลล์เข้าหาดวงอาทิตย์
นะครับ ใส่แค่นี้พอ
แต่กระนั้นมันมีฝุ่นเกาะเต็มอีกไม่นานคงเก็บพลังงานได้ไม่พอจะรอดจากฤดูหนาวจาก
ถ้าเป็นกาวเกรด A เกรดดีๆนะครับ แค่นี้พอเลยครับไม่ต้องไปใส่จนเลอะเทอะแบบโอ้ย
พลังงานน้อยลงน้อยลงทุกทีแบบนี้ยานสปิริตก็ใกล้ถึงจุดจบแล้วล่ะครับ
จนอาบเครื่องแบบ เจอมาเจอมาหลายเคสเหมือนกัน
และลมโชคก็เข้าข้าง ลมกระโชกพัดผ่านยาน
ใส่กาวจนอาบแบบอือหื
อุ่นออกจากแผงโซลาร์เซลล์เหมือนได้ยานใหม่สะอาดเอี่ยม
อ
เป็นเพราะโชคช่วยแท้ๆเลย
สปิริตส่งรูปแผงโซลาร์เซลล์ของมันมาก่อนจะเกิดลมแรง และรูปนี้
โอเคครับ
หลังลมพัด
มาประกอบกัน
มันเหมือนมีชีวิตอีกครั้ง เราได้พลังงานจนเหลือใช้ ขนาดต้องดับเครื่องยานในช่วงบ่าย เพื่อไม่ให้เครื่องร้อนเกินไป เพราะผลิตพลังงานถล่มทลายน่าเหลือเชื่อจริงๆครับ เราปลุกยานขึ้นมาตอนกลางคืนและถ่ายรูปดวงดาว ดวงจันทร์และดาวอังคารมันน่าทึ่งมากครับ เราได้ดูดาว เราเป็นนักสำรวจจากดาวอื่นที่มองฟ้าและดูดาวยามค่ำคืน เป็นประสบการณ์แปลกใหม่
โอเคครับ เราใส่ลักษณะนี้แล้วเราก็จะมาเปิดเครื่องทดสอบจอดูนะครับ
ที่น่าทึ่งเกินบรรยายครับ ทำให้รู้ว่าดาวอังคารตอนกลางคืนเป็นยังไง
โอเคครับ ติดครับ ประกอบได้
พลังงานสำรองเหลือเฟือช่วยให้ยานสปิริตใกล้จะถึงยอดเนินชื่อเนินฮัสแบนแล้ว
คือตอนนี้ก็ขอเร็วนิดนึงครับเพราะว่า เราจะรัดหน้าจอไว้ให้กาวมันแห้งสนิทนะครับเดี๋ยวพา
ทุกคนในทีมสปิริตอยากจะทำให้สำเร็จครับ
ช้าไปเดี๋ยวจะ
ไม่ใช่แค่หาน้ำที่เป็นของเหลวแล้วแต่ว่าตอนนี้ต้องปีนเนินนั่นให้ได้
ทำให้กาวแห้งแล้ว จอไม่ลงล็อกนะครับ จะต้องมาเสียเวลาลอกจอออกมาอีก
สปิริตกลายเป็นนักปีนเขาไปแล้ว และนี่เป็นโอกาสได้ทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน นั่นคือเป็นครั้งแรกที่ยานสปิริตพิชิตยอดเขาบนดาวดวงอื่น ขณะที่ยานสปิริตปีนเขา ยาน Opportunity กลับเจอปัญหาขณะมุ่งไปยังหลุมวิกตอเรีย ทั้งที่คิดว่าทางสะดวก
เท่าที่เห็นตลอดทางเป็นเนินเตี้ยๆโล่งกว้างสุดลูกหูลูกตาไม่มีหินหรือสิ่งที่น่าจะเป็นอันตรายเลยครับ เราเลยคิดไปว่านี่หลับตาขับยังได้ เขานี้ปลอดภัยสบายหายห่วง
เราใช้เทคนิคการขับแบบที่ผมเรียกให้น่ารักน่าเอ็นดูว่าเหมือนปิดตาแล้วเหยียบมิดเลยนะครับ
ยานเรียกฐาน
รายงานได้เลย
ที่อยู่บนจอหมายเลขสามคือทางโคจรที่ยานเชื่อว่ามันแล่น วันที่ สี่ร้อยสี่สิบหก จู่ๆทุกอย่างก็หยุดชะงัก รูปจากวันก่อนหน้านั้นส่งมาถึงห้องควบคุม ล้อยาน Opportunity จมติดลมทรายจนถึงหนึ่งล้อ
รอยล้อลากไปทางยาว เราสั่งให้มันเดินหน้าร่วม ห้าสิบ เมตรได้ผลหวานว่าแล่นผ่านเมริดิอานีพราดัมได้สบาย แต่ที่จริงล้อจมไปเรื่อยๆ ทีละน้อย ลึกลงลึกลงลึกลงไปเรื่อยๆ ในพื้นทรายนะครับ
ดูเหมือนล้อราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จมใต้พื้นทรายนั่น
มันเป็นหลุมพรางที่อันตรายมาก จึงต้องใช้เวลาสักพักเพื่อหาทางออก
เป็นได้
กฎข้อแรกในสถานการณ์แบบนี้คืออย่าทำอะไรโง่ๆ
สรุปว่าที่จริงยานไม่ได้ไปไกลจากตรงนี้มากนัก
เราไม่น่าต้องวุ่นวายแบบนี้แต่แรก
นะครับ
แต่อย่าทำให้แย่กว่าเดิมด้วยการเดาสุ่มๆว่าจะแก้ไขยังไง
ใช้งานได้แล้วตอนนี้โทรศัพท์เรียกหาซิม True Move นะครับ
ที่เจ พี แอลพวกเขาสร้างเนินทรายแบบดาวอังคาร
โอเคครับรอเรียบร้อยแล้วก็ใช้ยางรัดนะครับนี่
โดยลองปรับสูตรผสมผงดินและทรายหลายครั้งจนได้ค่าความยึดตัวเท่ากัน
รัดจอย ให้มันเข้ารูปนะครับ ไม่ใช่อะไรมากมายนะครับตัวนี้
แล้วจึงนำยานมาทดสอบใช้เวลาสองสัปดาห์ในการวางแผน พายานขึ้นจากหลุม
เราสองสัปดาห์ครึ่งก็ได้เทคนิคดีๆคือหมุนล้อกลับด้านแล้วเร่งเครื่องเอ่อไม่มีตำราไหนบอกไว้หรอกว่าต้องทำยังไง
ขอโทษครับขอโทษยางกระเด็นไปเส้นหนึ่ง
ต้องลองผิดลองถูกเอาเองนะครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็รอให้กาวแห้งครับ
แต่กับยานบนดาวอังคารเร่งเครื่องเต็มที่ก็ยังเชื่องช้าอยู่
ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
เราต้องหมุนล้อเป็นระยะทางจริงถึง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับกด
หนึ่งร้อยห้าสิบสองเมตรบนดาวอังคารเพื่อให้ยานเคลื่อนที่แค่หนึ่งเมตร
ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube
ใช้เวลาเป็นวันวันวันแล้ววันเล่าสั่ง
Best
ให้หมุนล้อไปสี่เมตร
Phone and Com นะครับ
แปด เมตร แต่พอมาดูเช้ารุ่งขึ้นมันไปได้แค่นี้
สวัสดีครับ